อะฮือวันนี้ก็เป็นวันลดน้ำหนัก อี พี สองอะนะ วันที่สองของการเริ่มต้นของฉันก็คือ หนึ่งร้อยห้า กิโลอะนะ ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ฉันจะทำก็คือการกินกาแฟ แต่ฉันไม่กินกาแฟดำหรอกนะ ฉันจะกินกาแฟแบบนี้เพราะมันอร่อยดี กินกาแฟเสร็จแล้ว ฉันก็มาเพี้ยวบ้านเพี้ยวจอง ฉันว่าการเพี้ยวบ้านนั้นน่ะเป็นการ cardio ไปในตัว และฉันก็พาลูกกระจอกฉันมาอาบน้ำด้วย เสร็จแล้วฉันก็มากินข้าวมื้อแรกของวัน มันก็จะมีราบและมีไข่ต้มสองฟองแล้วก็มีข้าวเหนียวบีบซอสลงไปด้วย โอ้ อร่อยจริงๆเลยเนี่ย ข้าวมื้อแรกมันอร่อย กินข้าวอิ่มเสร็จแล้ว ฉันก็มากิน zinc แล้วก็วิตามิน บี โอ้เนี่ยแหละวิตามินเสริมของฉัน เสร็จแล้วอ่ะดื่มน้ำตามเข้าไปอ่ะเพื่อความชุ่มชื้นอ่ะ กินน้ำเสร็จแล้วอ่ะก็ต่อด้วยการกินครีเอทีนเพื่อเพิ่มกำลังในการยก weight โอ้เนี่ยแหละฉันจะกินตัวเนี้ยข้อดีของการลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อฉันจะกินตัวเนี้ยวันละหนึ่งครั้งอ่ะต่อมามื้อกลางวันอ่ะฉันจะกินเป็นข้าวหน้าเป็ดนะนะโอ้ข้าวหน้าเป็ดเนี่ยหกสิบบาทอ่ะจานเบอเริ่มเทิมเลยอ้าวเสร็จแล้วฉันก็กินกินกินเข้าไปอ่ะข้าวหน้าเป็ดเจ้านี้คืออร่อยมาก มาต่อของหวานที่ เค เอฟ ซี คือไอศครีม โอ้มันอร่อยจริงๆนะเนี่ยสรุปปิดท้ายด้วยมื้อเย็น ฉันกินข้าวไข่เจียว แคลอรี่ที่ฉันกินไปทั้งหมดวันนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ แคล ไม่เยอะแล้วก็ไม่เกินด้วยเออ